เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้สูตรอะไรให้ดูเตรียมตัวเตรียมตัวชาร์จนะเตรียมตัวชาร์จนะเตรียมตัวชาร์จนะเฮ้ยตุ้ม ตุ้มตุ้มหมด <laughs> เก็บสามกดรับไปเลยครับ สุดยอดไปเลยอ่ะโอเคได้มาแล้วนะครับเป็นแรคคูนนะครับได้รางวัลหายากนะครับผมอ่า สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ใน live stream นี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการซื้อแรคคูนนะครับผมแล้วก็จะมาเล่นให้ดูตลอดทั้ง live stream เลยนะครับว่าความสามารถของมันนะครับดีหรือไม่นะครับสำหรับคู่หูแรคคูนตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคก่อนอื่นนะครับตอนนี้นะครับมันลดราคานะครับจากราคาสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเหลือเพียงสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับซึ่งท่านใดที่อยากสั่งซื้อนะครับเพียงแค่กดที่ลิงก์นะครับใน description นะครับหรือใต้ stream นี้ได้เลยนะครับผมจะมีลิงก์อยู่นะครับกดที่ชื่อ stream เดี๋ยวจะเด้งมานะครับผมอ่ะโอเคอ่ะตอนนี้นะครับถ้าอยากซื้อในเว็บนะครับสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับต้องรีบซื้อหน่อยเผื่อราคามันจะอ่ากลับมาเท่าเดิมนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะเพราะว่าวันนี้มันเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดด้วยนะครับเรากดที่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่ากดที่ลิงก์มาแล้วมันจะมีแบบนี้เนาะ เราอ่ามันจะมีให้สั่งซื้อนะครับนี่นะให้เราเลือกจำนวนนะครับที่ต้องการนะครับตามนี้เลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็มีนะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็มีนะครับซึ่งแพ็กเกจตัวเนี้ยอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยจะได้กล่องตัวละครคูณสองนะครับผมอ่ากล่องนี่น่าจะเป็นกล่องสุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าได้ตัวละครเลยนะครับแล้วก็มีสิทธิ์รับแรคคูนหรือไอเทมหายากมากมายนะครับผมอ่ะ แต่ว่าอ่าถ้าเป็นสองร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับผมจะได้กล่องตัวละครคูณสองนะครับผมอ่ะแล้วก็ เขาเรียกว่าไงแรคคูนเนี่ยการันตีเลยว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้แรคคูนแน่นอนนะครับอ่าสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับเราไม่ต้องไปอันนี้มันคือน่าจะต้องเสี่ยงดวงว่าจะได้หรือไม่นะครับผมซึ่งทั้งสองอย่างนะครับฟรีซิม ดี แท็ก นะครับเราได้ซิมฟรีนะครับซิมฟรี ดี แท็ก นะครับเล่น Free Fire ไม่เสียค่าเน็ตนะครับเล่นเกม Free Fire ไปเลยเล่นยังไงก็ไม่เสียค่าเน็ตนะครับเล่นฟรีนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าตลอดชีพหรือเปล่านะครับผมน่าจะตลอดชีพเลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเนี่ยว่ามันนานขนาดไหนเราก็เดี๋ยวรอดูเขาแจ้งมาอีกทีอ่าถ้าเราได้ซิมมานะถ้าใครมาสั่งซื้อนะครับวิธีสั่งซื้อกดเพื่อสั่งซื้อไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับใส่ที่อยู่อะไรไปนะครับเลขบัตรประชาชนโทรศัพท์อีเมลที่อยู่จังหวัดอำเภอตำบลรหัสไปรษณีย์นะครับใส่ไปเลยนะครับผมแล้วก็กดไปนะครับโอเคก็คือ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ยากนะครับผมอ่ะแต่ผมนะครับจะสั่งซื้อผ่าน Shopee นะครับที่ตรงนี้เลยนะครับสั่งซื้อผ่าน Shopee อ่ะ Shopee เนี่ยคือเราไปโหลดแอปมาก่อนถ้าเป็นมือถือนะไปดาวน์โหลดอ่าแอป Shopee มาก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับผ่าน Facebook หรืออะไรก็ได้แล้วก็ไปใส่ที่อยู่ที่จัดส่งนะครับอ่าไปใส่ที่อยู่ของเรานะเพื่อการจัดส่งนะแล้วก็นะครับกดที่ลิงก์มาเลยนะครับจะมาที่หน้านี้นะครับผมเราจะอ่าสามารถซื้อได้เลยนะครับอ่ะมันที่จริงมันไม่ได้อยู่ในในหน้านี้นะมันจะมีให้เลือกสองอย่างนะครับผมจะมีอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากับสองร้อยเก้าสิบเก้านะเออสอง สองร้อยยี่สิบเก้านะครับผมแต่ผมมาที่สองร้อยยี่สิบเก้านะครับเราก็จะกดทำการซื้อสินค้าไปเลยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับตอนนี้กี่ชิ้นก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะสั่งซื้อซื้อไปให้แฟนก็ได้นะครับผมเนี่ยมีสินค้าทั้งหมดนะครับ สองหมื่นเก้า พันเก้าร้อยสามสิบแปด ชิ้นนะครับ กดซื้อสินค้าไปเลยครับผม ผมเอาหนึ่งชิ้นก่อนละกันครับผม คุณได้ทำการเพิ่มลงในรถเข็นแล้วนะครับผม เราจะทำการสั่งสินค้านะครับ กดสั่งสินค้าไปเลยนะครับผม ในมือถือก็ง่ายนะครับ ไม่ยากเลยนะครับผม ตอนนี้มีค่าจัดส่งไหม ตรงนี้จัดส่งน่าจะฟรีหรือเปล่านะครับผม น่าจะจัดส่งฟรีหรือเปล่าสั่งสินค้าเลยนะครับผม อ่า วิธีชำระเงินนะครับ ก็จะมีการอ่าโอนนะครับ ก็สามารถโอนผ่านธนาคารได้นะครับ กดสั่งซื้อเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวดิ น่าจะมีเก็บเงินปลายทางหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูก่อนดิ ว่ามีเก็บเงินปลายทางหรือเปล่านะครับผม อ่า เดี๋ยวเราดูก่อนนะ มีอะไรไหม ไม่มีนะครับผม น่าจะต้องกดโอนอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีก็ได้นะครับ ลองกดดูดีๆนะครับผม แต่ว่า อ่า เราจะทำการกดสั่งซื้อไปเลยนะครับผม อ่า โอเค ตอนนี้นะครับเขาให้โอนนะครับ โอนเงินไปตามเลขบัญชีตามนี้นะครับผม เราก็จะโอนเงินเข้าไปนะครับผม หลังจากที่เราโอนเสร็จนะครับ ถ้าเรานะครับมีหลักฐานการชำระเงินนะครับ ให้เราทำการกดอัปโหลดเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีหลักฐานเราก็ตรงนี้นะครับผม อ่ะ กดตรงนี้ก่อนนะครับ มีหลักฐานการอัปโหลดนะครับ อ่ะ การชำระเงินนะครับ เราก็อัปโหลดเนาะ กดตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มนะครับผม อ่ะ เราก็ไปหารูปนะครับ หลักฐานใบสลิปของเรานะครับ ที่เราได้ทำการโอนไปนะครับ นี่นะครับผม โอเค ก็ในโทรศัพท์มือถือก็ง่ายนะครับผม นี่นะ ได้มาแล้วนะครับ หลักฐานนะครับ ก็ อ่า วันเดือนปีนะครับ เขาก็จะเลือกให้เรานะ วันนี้นะครับ อ่า ตามนี้เลย อ่ะ แล้วก็ อ่า ที่จริงมันจะเลือกให้เลยนะครับผม โอเค เวลาก็ตามนี้นะครับผม โอเค อ่า เขาจะเลือกให้เราเองเลยนะครับ โอนจากธนาคารอะไรนะครับ ของผมก็เป็นกสิกรไทยนะครับผม ไปยังธนาคารกสิกรเหมือนกันนะครับผม เราก็เลือกกสิกรไทยนะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่หมายเลขบัญชีของเรานะครับ ท้ายนะครับ อ่า เลขท้ายสี่ตัวที่เราโอนไปนะครับผม ก็คือของผมก็จะเป็น เจ็ดสามสามศูนย์ นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการกดส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อเรานะครับทำการอัปโหลดหลักฐานเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็อ่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับ รอการตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความมาบอกอีกทีนะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ถ้าเราโอนจริงก็ผ่านอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่โอนจริงก็ไม่ผ่านนะครับ เขากำลังตรวจสอบอยู่เนาะนะครับ ซึ่งการตรวจสอบเสร็จเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเราจะได้รับโค้ดเลยหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรารอดูสักพักนึงนะครับ ว่าเราจะได้โค้ดเลยหรือไม่นะครับ ถ้าได้โค้ดเลยก็เราก็รอแค่ซิมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงนะครับโอเคครับ หลังจากที่ผมได้รอโค้ดมาสักพักนึงนะครับ มันก็มี item code เข้ามาแล้วนะครับ ในการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตรง บี เอ็ม เอ็น ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ เป็น item code ของเรานะครับ บี เอ็ม เอ็น นะครับ เราสามารถคัดลอกไปอ่าเติมได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ กดคัดลอกไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีการเติมนะครับ ทำยังไงนะครับ เลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มีวิธีการเติม item code อยู่นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ คือคัดลอก item code แบบผมแบบเมื่อกี้เลยนะครับ กดคัดลอกมาขั้นตอนที่สองนะเข้าไปที่ในเกมนะครับ แล้วกดไปที่ตรงนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนที่สามนะครับ เข้าไปที่ตรงเข้าไปนะครับ ผมในแผนกิจกรรมนะครับผม ขั้นตอนที่สี่นะครับ กดยอมรับนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ ไปที่แลก item code นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ ผมจะมีวิธีการบอกอยู่เนาะครับแลก item code ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมกันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรานะครับกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ประกาศนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ สุดเลยนะครับ ไปที่ Free Fire World นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ไปที่ยอมรับนะครับผม แล้วก็แลก item code ตรงนี้นะครับ เลือกไปเลยนะครับผม แล้วก็นำ item code ที่เรา Copy มาวางลงไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็รับของรางวัลนะครับ ตามนี้เลย ยินดีด้วยนะครับ แลกสำเร็จแล้ว เข้าเช็ค item ที่กล่องจดหมายนะครับ กดตกลงนะครับผม โอเค เรากดไปดูเลยนะครับ กล่องจดหมายนะครับผม ตอนนี้กล่องจดหมายมันไม่เข้านะครับ ให้เราทำการออกเกมก่อนนะครับ แล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราออกเข้าเกมใหม่ไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กดไปที่กล่องจดหมายเลยนะครับ ตอนนี้นะครับของเข้ามาอยู่ในอ่ากล่องจดหมายไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คุณได้รับ item จาก Free Fire World มี item ต่างๆ มากมายที่รอคุณอยู่นะครับ แล้วพบกันที่โลกใหม่ Free Fire World นะครับผม โอเค ตามนี้เลยนะครับ อ่ากดรับไปเลย อ่ะแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้ไม่ได้แค่ไอโค้ดนี่นะครับ เราได้โค้ดแล้วเรานะครับยังสามารถได้รับซิม ดี แท็ก ที่สามารถเล่นเกม Free Fire ได้ อ่า น่าจะตลอดชีพหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะครับผม ก็คือไม่ใช่แค่นี้เนาะนะครับผม อันนี้คือเป็นแค่ของ item code เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะมีของส่งมาที่บ้านเราอีกนะครับ เป็นซิมนะครับผม อ่า เป็นซิม ดี แท็ก นะครับ โอเคมากดรับไปเลยครับ สุดยอดไปเลย อ่ะโอเคได้มาแล้วนะครับ เป็นแล็คคูนนะครับ ได้รางวัลหายากนะครับผม อ่า โอเค กดตกลงไปนะครับผม เดี๋ยวเรานะครับจะเข้าไปดูอ่าแล็คคูนกันนะครับ ว่าแล็คคูนเนี่ยมีความสามารถอะไรนะครับผม อันนี้ก็คือแล็คคูนนะครับ สามารถตั้งชื่อได้เลยนะครับผม โอเค กดสลับนะครับผม อ่า แล็คคูนนะครับ cooldown อ่า ก็คือเขาบอกว่า cooldown active skill ที่ตัวละครสวมใส่ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สูงสุดที่เท่าไหร่เราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม สูงสุดของตัวละครตัวนี้น่าจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ไหมเลเวลถัดไป cooldown อ่า น่าจะสูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ถือว่าเป็น อ่า คู่หูที่โกงเหมือนกันนะครับ อ่ะ โกงยังไงนะครับ ซึ่งปกติเราใช้ เอล็อก นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัวละคร เอล็อก นะครับ น่าจะลด อ่า เวลาที่แบบว่าเราต้องกด skill ได้อีกรอบนึงอ่ะ พอเรากด skill ไปแล้วนะครับ เราจะกดอีกรอบนึง เอ้ย มันนานอ่ะ กว่าจะกดได้ แต่ตัวนี้สามารถเพิ่มความเร็วให้กดได้เร็วขึ้น กดได้ถี่ขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็โกงพอสมควรเลยนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาดู อ่า เล่นแบบสดๆกันทั้ง live stream เลยนะครับ ในวันนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ แล้วก็สำหรับกล่องนะครับที่เราได้มานะครับ จะเป็น อ่า จะเป็นกล่อง บี เอ็ม เอ็น นะครับ คูณสองนะครับ สองกล่องนะครับ ซึ่งข้างในนะครับ ประกอบไปด้วย อ่า ตัว diamond นะครับ แปดใบนะครับ แล้วก็มีฮายาโตะ มี อ่า เป็นโมโค แล้วก็ตัวละครทั่วไปเนาะ ทุกตัวเลยนะครับผม โอเค เราจะลองเปิดดูนะครับ ว่ามันจะได้อะไรนะครับ น่าจะได้ตัวที่ไม่ซ้ำนะ เปิดสองกล่องนะครับ โอเคครับผม ได้ประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ไม่ซ้ำนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรานะครับ จะมาเล่นให้ดูนะครับ ในไลฟ์นี้ครับผมนะ เดี๋ยวกด skill ให้ดูนะทุกคนดูนะ อันนี้ หกเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย ถ้าอัพสุดนี่คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ หกเปอร์เซ็นต์ ยังหมุนเร็วขนาดนี้ดิ กด skill แล้วแบบจะใช้ได้อีกแล้วอ่ะ โคตรไวอ่ะ ยาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟาร์มแล้ว ยา วิ่งไหลละ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ตาลาเก็บไม่ได้อีก
ระวังซ้ายเข้านะซ้ายอยู่ป้อมนี่เด้อ
โอเค โอเค เอ้ยซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้ว ทางอ่าร้อยเก้าห้า ร้อยเก้าห้าวิ่งมาแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่งซ้ายล้มหนึ่ง เฮ้ยมาชุบเพื่อน อืม เป็นไรเดี๋ยวสุดเราจะหมดแล้วเหลือแค่หกสิบกว่าเจ็ดสิบมั้ง มี เอ อาร์ ไหมอ่ะ มีใครมี เอ อาร์ ไหมมันกำลังชุบเพื่อนอยู่ทางทาง เอส เอ้ยร้อยเก้าห้าร้อยเก้าห้ากำลังชุบเพื่อนอยู่
โอเคค่ะ
ที่หนึ่งต้องเป็นของเรา เฮ้ยล่างมาล่างมาเต็มเลย เซตอย่างเงี้ยเซต หนึ่งสองหนึ่งสองไป
ตุ้ม
โดน โอ้โห โดนหน่อยเดียวเอง โคตรซวยเลย ไม่เป็นไรยังไงก็ได้อยู่
เหลือตัวเดียว
มา เฮ้ย โดนหัว โดนหัว
เฮ้ยน่ารักขอได้ไหมไม่ได้ยิงเลย
โดนหัวแล้ว ฮ่าฮ่าไม่ทัน
โอ้ น่ารักไม่ได้คิวไม่มี damage เลย
<laughs>
น่ารักกันเลย
เออ <laughs> พี่ท็อปได้คิวป่ะน่ะ
ตามเลย
ได้หนึ่งได้หนึ่ง แต่ว่าได้ได้ damage เยอะอยู่นะ
โอ้
เพราะว่ายิงล้มไปหลายตัวเลย
นี่นาดารา damage ห้าพันห้า
ยิงล้มไปสองตัว
บวก
ค่อยอย่ายิงค่อย
<laughs> เขาเขาใส่เลยนะ
พร้อมยัง ไปข้างบนมาข้างบนมาข้างบนมา
โยนระเบิดทำไมแล้ว
ดาราเอง
อ่า ทางนี้ทางนี้ ที่หนึ่งต้องเป็นของเรา เอ้ยเอ้ยอย่าล้มนะ เป็นของเรา
ไม่ล้มไม่ล้มโดดแล้วมันโดดแล้ว รอดู
มันโดดมาทำไม
มันจะมาเอามารีไงมารีเจ็บอ่ะ
หนึ่งสองสามเตรียมตัวนายสอง
เอา นี่วะ
ไป เอ้าเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ไปโดนป้อมมันต่ำ
นี่นายทางนี้โดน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 เอ้าเฮ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนเฉย
เอาบ้างเอาบ้างเล่นบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาเราต้องเอาตัวนี้เราต้องเอาต้องเป็นของเราเฮ้ยระเบิด จบแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เปี้ยง
เจ็บ
ตา
เอ้า
จบ ยิงตั้งนาน
<laughs> เฮ
เฮ้ย้ป่าไม่
ย
ยืนดูยืนดู
โดน
ยืนดูชัยชนะด้วยเมื่อกี้
เฮ้ย
ยืนดูชัยชนะแบบนิ่งๆนะครับ มากับมารี เป็นตี้แล้วเนี่ย
ผมหนึ่ง เจ็บเจ็บ
ดารา ดารา
เจ็บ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 อู้หลายตัวจังวะ ล้มสองล้มสอง เดี๋ยวมีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึงอยู่ในโรงรถโรงรถรีบเข้าเลยรีบเข้าเลยเดี๋ยวมันจะชุบเพื่อน
ไม่ได้อ่ะดาราไปเอง
เดี๋ยวผมเองผมเอง ยิงเจ็บไปทุกตัวเมื่อกี้เนี่ย
ตายตายหมดพี่ เกือบล่วงหนึ่ง
เพื่อนทิ้งยัง
แน่ๆๆบนนี้นะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ครับ
โอ้ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยมันล้มแล้ว กำลังชุบเพื่อนอยู่ล้มอีกแล้วล้มอีกแล้วล้มสองรอบแล้ว โอ้ ล้มสองตัวบอกว่าวะน่ะ
มีตัวเดียว
เอ้าเฮ้ยไม่ไม่ชุบกันมันหนี
ตัวเดียว
มันหนีไม่ไม่มันชุบกันได้มันล้มมันล้มแล้วคราวนี้เหมือนมันต้องมีหลายตัวไม่ใช่ตัวเดียว เมื่อกี้มันล้มสองรอบไงตัวเดียวไม่ได้หรอก
พี่ท็อปมีไอ้วอลป่ะน่ะ
มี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 ดันเลยดันเลยดันเลยเอามาเลย
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียน
ฝ่าเอ้ยเฮ้ยไอ้บอกไอ้ <laughs> คนจบเลย
เกือบตายเกือบตายตัวนึง
เขายิงไม่ได้วะ ดัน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 เลยดันเลยดันเลย ล้มล้ม มาหมด
ตาได้หนึ่งคิวตาขออ่ะ
โอ้คนดูสิบสี่ โอ้ผมไม่ได้คิวเลยเอ้ยผมได้หนึ่งคิวเหมือนกันเนี่ย
อ้าวเหรอ ไปเดี๋ยวหาก่อน
ให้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  ให้ผมแบบเสียสละคนคนชอบเสียสละ
โหตาจะท็อปได้ damage ให้ได้มาเหอะ
นะอืมก็ก็อย่างว่าแหละผมไม่ได้ damage เลยเมื่อกี้เนี้ยผมยิงไป
เอาเหรอ
ได้ประมาณ damage สองร้อยแต่ผมเป็นคนชอบเสียสละไง เออ
แล้วมันอยู่ไหนอย่าบอกนะตายชีวิต
บ้านเขียวเปล่า บ้านเขียวเปล่า บนฟ้าปะ
ไม่น่าใช่
ไม่มีบนฟ้าคงไม่ขึ้นไปหรอก ผมเดาว่าบ้านเขียวไม่ก็แถวเนี้ยเนี่ยแถวทางผมเนี่ย
ไม่มีบ้านเขียวไม่มีพี่
เอาเหรอเอาไม่มีเหรอ
เขียวอะไม่มี
ตะกี้นาราลงไปข้างล่างเลย
เนี่ยทางนี้แหละผมว่าทางนี้แหละทางทางแถวเนี้ย แปลงกันพุ่มไม้เปล่าวะ นี่ไงอ้าวไม่ใช่ไอ้บอกใครไม่รู้
โอ้
เอาเสียชีวิตอ้าวมันยอมวะ
เสียชีวิตนะ ไม่ต้องแย่งกัน
ยอมเฉย ล็อกคูณนี่โคตรโกงเลยทุกคนโอ้ชนะทุกเกมอ่ะใช้แล้วอ่ะ เกี่ยวไหมเนี่ย
ยกเว้นเกมแรกเปล่า
แหมได้คิวเดียวเจ็ดคิว
ยกเว้นเกมแรกเกมแรกวัน warm เกมแรกวัน warm
โอ้โห
ตายหมอกไว้เข้าไม่ได้ โอ้โห damage รุนแรง
โอ้ยใครรัด
damage รุนแรง
วีรบุรุษวีรบุรุษมัน
ไอ้ตัวนี้ออกเองนี่หว่า
วีวีรบุรุษวีเออวีรบุรุษนะสุดท้าย
นัดสุดท้าย
ก็
เฮ้ย เอ เค มันแรงอ่ะนัดเดียวตายเลยทุกคนคิดเอา
บน
เอ เค นัดเดียวตายอ่ะ โอ้ย Barrett หรือ เอ ดับเบิลยู ว่าเดี๋ยวจัดให้อย่างเงี้ยเอาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เจ็บเจ็บเจ็บ ดันเลยดันเลยดันเลยเอามันให้หมด
มีสองตัวนะสองตัวสองตัวสองตัว
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บสองเลยเจ็บสองดันเลยดันเลยดันเลย
ซ้ายตัวก้อนหิน
เดี๋ยวระเบิดหย่อนเข้าไปหนึ่งสองสามโยนหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตุ้ม หลัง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 ไอ้วอลบอกวะอยู่ไหนไอ้วอลปะ
ตายปะไอ้วอลอะ
ไอ้วอลมันตายแล้วตายแล้ว ข้างล่างล่างบวกกันอยู่สองตัวเอาจะไปรัดคิวซะหน่อยโถ่เอ้ยไอ้สอง
ไม่ทันละ
เตะเตะโอ้โหแตกแล้วจอยวอ
ใครก็ได้ครับ
ตายระเบิด
แต่คุณไฉไลไปนะครับระเบิดเวอร์
ไอ้บอลอย่างเยอะอะไม่ได้ใช้อ่ะ
ระเบิดเก็บมาโคตรเยอะอะ
งานสาขาหนึ่งพี่เกียรติยศเท่าไหร่ลืมแล้วครับผมไม่ได้ดูเลย
ตายเลยไหมล่ะ
ตรงรั้วก็มีโอ้เต็มที่พี่ท็อป
เฮ้ย ยิงไม่ออกกระสุนปืนยิงไม่ออก
เอ่อรั้วอีกสามตัว
อ่ามีเกาะสามอยู่นี่
รั้วหน้าพี่อ่ะ
มีเกาะสามอยู่ในศพมานะ จะเอามา
ตรงรั้วหน้าพี่เนอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บอก
แป๊บหนึ่ง มาดิก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ยอ้อมดิอ้อมดิอ้อมคนละฝั่งดิอ้อมดิอย่างเงี้ย
โดนยิงอยู่แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้สูตรอะไรให้ดูเตรียมตัวเตรียมตัวชาร์จนะเตรียมตัวชาร์จนะเตรียมตัวชาร์จนะเฮ้ยตุ้ม ตุ้มตุ้มหมด <laughs> เก็บสาม เฮ้ยต้องเป็นของเราหลมหนึ่งว้าวเป็นของเราไม่สนมันต้องเป็นของเราต้องเป็นของเราเฮ้ยอย่าชุบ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  ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ยบนเขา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 
บนเขา
บนเขาล่วงวิล่วงหนึ่ง
โอเคสวย
ชุบแล้ว
ไม่ได้คิวอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยมันลงมันลงเขา
จัดมัน เฮ้ย เฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยไอ้บอลไม่ติด หืมไอ้บอลไม่ติด
รอแป๊บ
ข้างบนตี้บนยิงเจ็บมากเลยนะ
ข้างบนมีปะ
ตี้บนยิงเจ็บนะระวัง
เออยืยื้อไว้ก่อนได้ปะกำลังขึ้นอ้าวชิบหายแล้ว
ได้มันลุมลุมอะดูดิแต่ว่ายิงเจ็บทุกตัวแล้วนะ เตรียมตัวรอมันวิ่งลง
เฮ้ย
นะน่ะ
ว่าเอ้ยหลังเข้า เดี๋ยววะ
ลากยากอะ
หลังเข้าตัวเดียวเข้าตัวเดียว ตัวนี้สอง
โอเคเอาเลย
เปิดมา เนี่ย
มึงไปล็อกตรงรถอะ
ยิงรอยิงรอ มีเปล่า
แตกแตกแตกสอง
เออเออวง
ไว้ โอ้ยปืนสับสโคบแล้วหลุด
เหลือตัวเดียว
มาดิเอ้ามันวิ่งหนีว่ะ คิดว่าจะเอา
อยู่ไหนพี่
อยู่เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยคิดว่าจะเอากับพี่
ฝันดีคุณเฉยไล
ไปอยู่บนบ้านอ่าชนะแล้วปึ๊ก
สวัสดีครับพี่
ใครดูนะช็อตช็อตโหดๆนะช็อตโหดๆนะปู้ เอ้าเฮ้ยมันหนี เฮ้ยเซ็งว่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยต้องต้องได้แล้วต้องได้แล้วตรงเนี้ยต้องได้แล้วไป
<laughs>
อ้าวหนี เฮ้ยโอ้จบเลย
โอ
มันโด้ ดหนีอ่ะโอ้ ไอ้บ้าเอ้ย ระเบิดเราไม่ได้เลย
ไอ้มะม่วงพี่ทำไอ้มะม่วง
ไอ้วอลเหลืองมีนี่หว่าไอ้วอลเหลืองมีไอ้สามร้อยอ่ะ จอเลยจอเลยจอเลย
นี่ไงหลังมาเพื่อน
มีอยู่หลังหินนั่นแหละเมื่อกี้แวบๆ เอ้าหรือไม่มีวะตาฝาดปะเนี่ยแต่เห็นดูนะเห็นมันขยับ
นี่ต้นไม้นี่พี่ท็อปต้นไม้นี่ต้นไม้ W ต้นไม้ W
ลงไปแล้ว เจ็บเจ็บ
โอ้โห
ล้มล้ม ไปนั่งมา ไปโดนหัวโดนหัวเปิดจุดโดนหัว
หลังหินมีพี่ท็อปหลังหินมี
โอเคเหมือนจะติดพิษว่ะ
พี่ท็อปดูไอ้วอลผมพี่ท็อปดูไอ้วอลผมดูไอ้วอลผมนู่นนู่นเห็นปะ
หลังหินที่ ที่จะ อ่าที่เจาะไอวอลอ่ะไม่ไม่ที่เราเจาะไอวอลกันเมื่อกี้เนี้ยไอตรงหินน่ะมีตัว
ใช่หลังหลังหินก็มีพี่แล้วพี่ดูไอ้วอลผมเห็นไหมแดงๆนั่นน่ะ
อืม คืออะไรวะ อ๋อมันไปอยู่นู่นได้ไงวะน่ะ แตก
เห็นพี่
โอ้ยนั่นเหลือตัวหนึ่งนาราขอได้ไหม
เลือกเจอไอตัวเป็นด้วยนี่หว่า เวลาของเอาได้ได้ได้จัดเลย
อยู่ไหนอะ
เอ่ออยู่ข้างล่างเนี่ยไอวอลเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย เฮ้ย
อ๋อนู่น
ไอวอไอวอไหนอะไอวอ
โอเคก้อนหิน
นู่นนู่นก้อนหินก้อนหินก้อนหินยิงเลยยิงเลยมันสับขามันสับขา
ม่วงปะ
มันเจ็บแป๊บนึง
จัด จัดมันจัดมันเดี๋ยวกดดันให้
นาราจะเข้าชาร์จแป๊บนึง
แอ จะล่อตีน อย่าลิงอย่าอย่าอย่ายิงล่วงเด้อแมว
นี่นั่นวิ่งเขาหมอกมันวิ่งเขาหมอกยิงยิงยิงมันวิ่งเขาหมอกยิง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 
เออมันวิ่งออกหมอกพี่มันออกหมอกเรียบร้อย
ไหนวะไม่เห็นแล้วก้อนหินบัง
ก้อนหินก้อนหิน
ไปไหนแล้ววะ เอาอยู่ในก้อนหินเหรอ
โอ้โห
ไม่ทันแล้วไม่เห็น
อ๋อมันมันเข้าหมอกก้อนหิน
ไม่ทันแล้วพี่
ก็ไม่เห็นนะมุมมันไม่เห็น
<laughs>
ไม่มีน้ำใจให้คิวเลยโผล่มาก็ออก
ไอ้บ้ามันรู้ว่าไม่ไหวมันหนีเลยเว้ย
เออ
ใช่
ไม่สู้เลยมึงนี่
มันรู้ว่าเราว่าว่าเราโถมสี่ตัวเลย
เฮ้ยแต่บวกเต็มสิบหก
เอาวะ
เอามีดฟัน
เอาแล้ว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 
อะไรพี่ผมเอามีดฟันมันเมื่อกี้
เอ้ยวงแรง
ว้าว damage รุนแรง
โอ้ยลาดคืนเฉย
damage รุนแรง
เมื่อกี้ผมเอามีดฟันมัน
เอฟซีครับขอบคุณครับอุ้ยคุณบีมครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยว เฮ้ยมีตัวซ้ายตัวหนึ่งตัวซ้ายตัวหนึ่ง มีตัวซ้ายทางอ่า N E N E N E ตัวเดียวเลยเอ้ยไม่ใช่นี่หว่ามีสองตัวนี่หว่าเนาะ
ตรงไหนอะ
อยู่ตรงบ้านบ้านหลังแรกเลยหลังแรกฝั่งนู้นฝั่งบ้านบ้านสีฟ้า
ตรงไหนพี่ สีเขียวปะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละบ้านนั้นแหละมีอยู่ตัวหนึ่งนั่นไม่งั้นก็หลังหินนะระวัง
เนี่ย
เผื่ออาจจะหลังหินก็ได้ไปนั่นไงนั่นไง โผล่หน่อยเร็ว
นี่ไงอยู่หน้ามาหลังมา
แตกแตกแตก
สวยอีกตัวเดียวพี่
อ้าว
มันตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
นึกว่าตัวเดียวนึกนึกว่าสองตัว
บ้านแอลนู้นดูอย่างอ๋อนี่ไงเนิน
เราเอฟซีจะเลย นั่นเนินจริงๆด้วยว่าแล้วเมื่อกี้เห็นว่าแวบอยู่ ไอ้กระทะดินั่นยายยายตายเลย หลังมาผมว่าเนี่ย รู้หลังชาร์จเลย
ใครยิงสองศพไม่เอาไม่เอา
พี่ทางขวาผม
เออโนนสลิงมาพี่
เอาแตกพี่
โอเคสวยมีกี่ตัว
มีมีตัวหนึ่งพี่
มีอีกนะน่ะมีอีกมั้ง
มีไอแดงกับไอดำ
โผล่หน่อย มันไม่โผล่วะ มันรู้เหรอ มีสองตัวเขาวิ่งเข้าไปด้วยกันละ มีขึ้นบนเจ็บขึ้นบนเจ็บ
ไม่
สวยตามเลย มันไปไหนละวะไอตัวล่างอะตัวต้นไม้มันยิงกันเหรอเฮ้ย รอมันรอมันเดี๋ยวจัดให้
เออไหลลงเนินล่างหรอก
โอ้
หนึ่งคิวของเรา
ยโอ้โห
ต้องเป็นของเรา ตุ้มโอ้ไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้
อะ
อ่าได้ได้ได้อย่าต้องเป็นของเรา ตุ้มเอ้าสี่หก
เลยพี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
เต็มเลยพี่
เอาไอ้เจ๊โดนกระทะ
เฮ้ย ได้ไง
ครับเต็มเลยพี่
ตรงเพื่อน
ได้ได้
พี่ท็อปสองแล้วพี่
สองตัวเต็มเลย
เต็มเลย
น้องโดนลุม
ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ระเบิดลงไป
สวยพี่หมดหมดหมด สามตัวพี่
กระสุนเหลือเจ็ดสิบนัดว่ะ
เมื่อกี้ลูกมั่วแบบ
ไอ้ล่างล่างล่าง แตก
สวยพี่ท็อป
ข้างบนเหรอวะ บนนี้แหละเฮ้ยเอ้ยตัวติดพิษยังอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดพิษโอ้โอ้ตาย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  มาเอ้ย โดนอีกแล้ว
หน่วย support อย่างดีหน่วย support
support ยังดีวะรอดไปรอดไป
หน่วยปฐมพยาบาล
โหดิ มาเอ้ย ไง อ้าติดอีกแล้วอ๋อตาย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอ้ยรอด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 อยู่รอดอยู่ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยไม่ชอบเลยปืนติดพิษเนี่ย อืมขึ้นบนเถอะขึ้นบนเถอะไม่ไหวว่ะ ตัวติดพิษว่ะ
อุ้ย
โอ้โหเอส
เฮ้ย
พีดีเป่า
ขวาลงขวาพี่
เอสพีดี
นัดเดียวบน
ขวาขวา
อ๋อโดนบน
เฮ้ย
เออ บนพี่
ที่สามตอนนี้ที่สามพี่
โอ้น่าจะที่สาม ระเบิดมันจะเอาระเบิดโยนลงมา
แปดพี่ สวยพี่
สวย
ไปอย่านะ
พี่ต้องทำเลือด
เฮ้ย
ลองตัวล่างดันพี่
หน้าสลิงมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
กดผิด
เออ
ไม่มีไอ้วอลไงโอ้
แหเนียนเลยนะ
โอ้ยไอ้นี่ฟรีเลย
เอ็นแอคดะเอ็นแอคดะ
เออ
ถ้ามีไอ้วอลลูกนึงเมื่อกี้พี่ไม่ฟาร์มแล้วพี่จะเอามาแล้วนะ เองวะ
ไว้บวกสี่เอง